คลิปนี้ผมจะมารีวิว ID ทีมพลัง 158 ล้านกันนะครับผม ตอนนี้พลังของผมก็พุ่งมาอยู่ที่อันดับ 26 นะผม จากตอนแรกเนี่ยผมอยู่อันดับประมาณ 47 นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีตัวอะไรกันบ้าง และตัวละครตัวไหนที่เป็นตัวแบกใน ID ผมและใส่อะไรบ้างนะผม และนี่ก็คือโฉมหน้าทีมสุดตึงของผม พลัง 158 ล้านนะครับ มาดูที่ซุยริวกันเลยดีกว่านะครับผม พลังซุยริวเนี่ย 25 ล้าน9แสนผมจะ 26 ล้านแล้วครับ ปั้นมาเป็น 5 ดาวม่วงครับผม skill เนี่ย 127 ทุก skill ครับผม แต่ว่าเป็น part 1นะครับ พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่2ล้าน1 HP 9ล้าน5นะครับ อุปกรณ์เนี่ยผมใส่เป็นเซตจักรกล 4 ชิ้นเลยนะครับผม เป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ อาวุธเฉพาะ 3 ดาวครับผม การ์ด buff ฮีโร่ครับ โบนัสต่อสู้ 2 แถวครับผม การ์ด buff ต่อสู้อัตราคี2แถว ต้านทาน 2 แถวครับ ถึกๆ แล้วก็แรงไปด้วยในตัวครับผม การ์ด buff พิเศษครับ อัตรา damage แถวหนึ่งอัตราลด damage แถวหนึ่งแล้วก็ลด damage โบนัสแถวหนึ่งนะครับ แผ่นทักษะครับผมใส่เป็นแผ่นคมดาบ 2 แผ่นนะครับ แผ่นโจมตีนะ แล้วก็ใส่เป็นแผ่นลด damage โบนัสครับผมมากันเจนอสนะครับ มีแผ่นต้าน ulti แล้วก็แผ่นกระดูกหักครับผม แล้วเราก็มาอยู่กับตัวที่เก่งที่สุดใน ID ของผมนะครับ แฟลชประกายแสง UR ครับผม skill เนี่ยอยู่ที่เลเวล 124 นะครับ แต่ว่าเป็น part 2นะ พลังเนี่ย 29 ล้านเลยนะผม ตอนนี้อยู่ที่ 4 ดาวม่วงนะครับ โจมตีนี่2ล้าน9เลยนะ จะ 3 ล้านแล้วนะครับผม HP 9ล้าน2นะครับ ความเร็ว 524 ครับผม ใส่เป็นเซตจักรกล เน้นเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นครับผม 6 ดาวแน่นๆนะครับ อาวุธเฉพาะ 3 ดาวครับผม การ์ด buff ฮีโร่ครับ โบนัสต่อสู้ 2 แถว ความเร็วแถวหนึ่งนะครับ การ์ด buff อาวุธครับ อัตราคี2แถวต้านทาน 1 แถวนะครับ และมาต่อที่การ์ด buff ระดับ S ครับผม เมื่อโจมตีติดคีเป้าหมายหลักจะโดน damage เพิ่มขึ้น 60%นะครับ เหมือนเซลโบลอสนะครับผม อัตรา damage 2 แถวนะครับ แรงจัดนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ปรับแต่งนะครับผม เมื่อความเร็วตัวเองมากกว่าฝั่งตรงข้ามจะเพิ่มอัตรา damage อีก 10%นะครับ โอ้โหแรงจัดนะครับผม มาต่อที่แผ่นทักษะนะครับ แผ่นทักษะเนี่ยผมใส่เป็นแผ่นคมดาบ 2 แผ่นนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี 7,000 เลยนะครับ ต่อแผ่นนะเลเวล 7 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีก 3%นะครับ ได้เลือดด้วยนะอีก 22,500 แล้วผมก็จะใส่เป็นแผ่นไล่ ulti นะครับผมเลเวล 7 ทั้งคู่นะครับ แผ่นนึงเนี่ยได้ไล่โจมตี 21% เลยนะผม แล้วก็มีอัตราดูดเลือดอีก ได้เลือดอีก โอ้โห ทั้งแรงทั้งอึด แล้วก็ใส่เป็นแผ่นต้านคีอีกนะผม แผ่นนี้ถึกมากๆนะครับ ถึกตามชื่อนะผม แผ่นกำแพงแข็ง แล้วชิ้นสุดท้ายผมใส่เป็นแผ่นเจาะเกราะนะ จะทำให้เราแบบ ulti แรงขึ้นอีกนะครับ มาต่อที่ตัว core สุดโหดใน ID ของผมนะครับโบลอสพลังเนี่ย 25 ล้านเลยนะ skill เนี่ย 120 พลังโจมตีไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะผม เพราะว่าผมปั้นมาเป็นสายแทงนะ โจมตีอยู่ที่1ล้าน1แสนนะครับ HP 14 ล้าน จะ 15 ล้านแล้วนะครับผม อาวุธเนี่ยเป็น 2 ดาวนะผม ไม่ได้จัดอาวุธ 3 ดาวนะครับ ใส่มาเป็นเซตไซบอร์กนะครับผม HP HP เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นนะครับ การ buff ปีศาจครับผมโบนัส HP 2 แถว แล้วก็ความเร็วแถวหนึ่งนะครับ การ buff พลังครับผม ผลต้านทาน 1 แถวคี1แถว แล้วก็ HP 2 แถวครับ การ buff ขั้นมังกรครับผม ลด damage โบนัสแถวหนึ่งเพิ่ม damage โบนัสแถวหนึ่งนะครับ แผ่นทักษะเนี่ยเน้นเป็นแบบถึกๆ แล้วก็แรงด้วยนะครับผม เป็นแผ่นกำแพงแข็งเลเวล6 3 ชิ้นนะครับผม แล้วก็แผ่นเจาะเกราะ 3 ชิ้นนะครับ ปั้นมาเป็น 5 ดาว 4 ดาวม่วงครับผม แล้วก็มาอยู่ที่ตัวแท้งครับผม แท้งประจำทีมของผมนะครับ กระบองเหล็ก UR ครับผมพลัง 26 ล้านครับ ปั้นมาเป็น 5 ดาวม่วงครับ เลเวล skill เนี่ยผมยัดในศูนย์ฝึกนะ ก็อยู่ประมาณ 119 120 นะครับ ปลุกตื่นเลเวล 1 นะครับ พลังโจมตี1ล้าน1แสนนะครับผม HP 16 ล้านจะ 17 ล้านนะครับ ใส่เป็นเซตจักรกลครับผม ทุกชิ้นเน้นเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็มีอาวุธเฉพาะ 3 ดาวครับผม การ buff ฮีโร่ครับโบนัส HP 3 แถวแน่นๆครับผม การ buff อาวุธครับอัตราคี2แถวครับ การ buff ระดับ S ครับ อัตรา damage 2แถว อัตราลด damage แถวหนึ่งครับ แผ่นทักษะครับผมใส่เป็นแผ่นหัวใจเลเวล7 2 แผ่นเลยนะผม แล้วก็ใส่แผ่นไล่โจมตีนะครับ damage ไล่โจมตีเพิ่มขึ้น 21% นะผม ได้เลือดได้อัตราดูดเลือดเพิ่มด้วยนะครับ แล้วแผ่นโจมตีผมใส่เป็นแผ่นเจาะเกราะทั้งหมดครับผม มันต่อที่ตัว sup ที่โหดที่สุดในทีมของผมครับคิงครับผม พลังเนี่ย 29 ล้านเลยนะครับ เทียบเท่าแฟดประกายแสงเลยนะครับผม แฟดประกายแสงจะเป็นตัวแบกสาย damage แต่คิงจะเป็นตัวแบกสาย support นะครับ ยัดในส่วนฝึกเหมือนกันนะผมเป็น part 1นะ พลังโจมตี1ล้าน2แสนครับผม HP 18ล้าน4แสนครับ จะ 19 ล้านแล้วครับ ถึกแค่ไหนดูที่เลือดครับผม อาวุธเฉพาะ 3 ดาวครับผม ของใส่เป็นเซตไซบอร์กเหมือนกันนะครับ เป็นเซตที่เพิ่มพลังชีวิตมากที่สุดแล้วนะผม เป็น HP กับ HP เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นครับ 4 ดาว การ buff ฮีโร่ครับโบนัส HP 2 แถวครับผม การ buff พลังครับ ผลต้านทาน 2 แถว HP 2 แถวครับ และการ buff ระดับ S ครับ อัตรา damage แถวหนึ่งลด damage โบนัสแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงเอฟเฟกต์ปรับแต่งมีลด damage ลานประลองด้วยนะครับผม มาต่อที่แผ่นทักษะครับ หลักๆของคิงเนี่ยเน้นเป็นที่แผ่นป้องกันนะครับผม ผมใส่เป็นแผ่นกำแพงแข็งเลเวล7เนี่ย1ชิ้น แล้วก็เลเวล6 2 ชิ้นครับ แผ่นโจมตีไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะ เพราะว่าคิงเนี่ยไม่ได้มี skill ที่โจมตีใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม มาต่อที่เกียววินนะผมตัว buff ความเร็วประจำทีมนะครับ พลังเนี่ย22 ล้านนะครับ ตัว buff ความเร็วเนี่ยพลังจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โจมตี1ล้าน1แสนนะครับ HP 10 ล้านนะครับ ความเร็ว 1,355 ครับผม เป็นอาวุธ 2 ดาวนะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยใส่เป็นเซตพลังไฟนะครับผม เน้นความเร็วนะ จริงๆ ออฟหลักเนี่ยจะเป็น HP หรือว่าโจมตีก็ได้นะครับผม เพราะออฟที่มันสำคัญจริงๆ คือความเร็วข้างล่างครับ เป็นความเร็วทุกชิ้นนะครับผม การ buff ปีศาจครับความเร็ว 3 แถวครับผม 12%การ buff ต่อสู้ครับแม่นยำ2แถวคีแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็การ buff ขั้นอสูรครับผมอัตราลด damage 2แถวครับ แล้วก็ตรงเอฟเฟกต์ปรับแต่งมีลด damage ลานประลองอีกนะครับผม แล้วก็ตรงการ buff ต่อสู้มีลด damage ทีมอีกนะครับ ถึกมาก มาต่อที่แผ่นทักษะครับผม แผ่นโจมตีเนี่ยผมใส่เป็นแผ่นเจาะเกราะ 3 แผ่นนะครับ และแผ่นป้องกันใส่เป็นแผ่นต่อต้านเลเวล7 2 แผ่น และแผ่นโอลหม่านต้าน ulti อีก 1 แผ่นนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของทีมของผม 158 ล้านนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ